กล่องความรู้สู่โอกาส Tasty World ธุรกิจไข่เค็มเพื่อสุขภาพ เตรียมพร้อมก่อนจำหน่าย ผลิตภัณฑ์ที่พร้อมวางจำหน่าย ต้องคำนึงถึงคุณภาพที่ได้มาตรฐาน และการทำคลังสินค้าให้มีปริมาณพอสำหรับการจำหน่าย เมื่อมีปริมาณคลังพร้อมจำหน่าย จนเกิดการหมุนเวียน ก็จะสามารถสร้างเม็ดเงินให้กับธุรกิจได้ เตรียมพร้อมไข่เค็มเพื่อจำหน่าย ไข่เค็มเพื่อสุขภาพแบบดิบ สามารถจำหน่ายได้ทันที หลังจากบรรจุโหล ระบุวันที่เหมาะสำหรับการประกอบอาหารให้ชัดเจน หนึ่ง อาทิตย์เหมาะกับการนำไปทอด สอง อาทิตย์เหมาะกับการนำไปต้ม สิ่งสำคัญคือการตรวจสอบคุณภาพของไข่เป็ดหลังจากบรรจุในขวดโหลให้อยู่ในสภาพน่ารับประทาน แล้วมีอะไรที่ต้องระวังก่อนจำหน่ายเป็นพิเศษ ไข่เค็มเพื่อสุขภาพจะมีปริมาณของเกลือและโซเดียมน้อยลง สิ่งที่ต้องระวังจึงเป็นเรื่องคุณภาพ เพราะความเข้มข้นของน้ำเกลือมีผลในการคงสภาพไข่เป็ด และทำให้ไข่ไม่เสีย จึงควรตรวจสอบไข่ให้ดีก่อนจำหน่าย และจดบันทึกวันที่เริ่มแปรรูปให้ละเอียด เพื่อให้สามารถตรวจสอบคุณภาพได้สิ่งที่ควรคำนึงถึงก่อนจำหน่ายไข่เค็มเพื่อสุขภาพ ทำคลังสินค้าอย่างเป็นระบบ สถานที่ในการจัดเก็บ โหลไข่เค็มควรอยู่ในที่ร่ม อากาศถ่ายเทสะดวก ไม่มีแสงแดดส่องถึง ถ้าแสงแดดส่องจะทำให้ไข่เสียเร็ว อุณหภูมิไม่ร้อนไป หรือเย็นไป เพราะจะมีผลกับรสชาติ รอบผลิตไข่เค็ม ควรจดบันทึกและวางโหลเรียงตามรอบในการผลิต เพื่อไม่ให้เกิดการสับสน สามารถจำหน่ายได้โดยไม่เหลือค้างคลัง และไม่ทำให้ไข่ลดคุณภาพจำนวนที่เหมาะสมในการทำคลังสินค้า วางปริมาณผลิตภัณฑ์ในคลังให้สอดคล้องกับจำนวนที่ขาย เพราะจะช่วยคงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ให้ดีที่สุดจนถึงมือผู้บริโภค ทำมากไปขายได้ช้า ผู้บริโภคอาจพลาดระยะอร่อยของการประกอบอาหารได้ วางแผนเลือกตลาดจำหน่าย ตลาดจำหน่ายส่งผลกับรายได้และยอดขาย ต้องวิเคราะห์ค่าใช้จ่ายต่างๆ ทั้งค่าขนส่งไปจำหน่าย และค่าใช้จ่ายในการวางสินค้ากลุ่มผู้บริโภคต้องเลือกตลาดหลากหลาย เพราะไข่เค็มเพื่อสุขภาพเป็นผลิตภัณฑ์ทางเลือก ดังนั้นตลาดผู้สูงวัยและคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจสุขภาพจะช่วยตอบโจทย์ในการจำหน่าย รูปแบบตลาด ปัจจุบันรูปแบบตลาดแบ่งได้เป็นสองช่องทางใหญ่ๆ คือ หนึ่ง ตลาดออนไลน์ ได้กลุ่มผู้บริโภคที่เป็นคนรุ่นใหม่ จำหน่ายง่าย ไม่มีค่าใช้จ่าย มีแค่ค่าส่ง แต่อาจไม่สามารถให้ข้อมูลได้ครบถ้วน เพราะไม่ได้พบกลุ่มผู้บริโภคโดยตรง สอง ตลาดออฟไลน์ มีตั้งแต่การออกงานแสดงสินค้า ห้างสรรพสินค้า ร้านค้าทั่วไป และตลาดนัด แต่ละสถานที่มีค่าใช้จ่ายแตกต่างกัน ข้อดีคือได้ใกล้ชิดกับผู้บริโภค แต่จะไม่หลากหลาย ประเมินการขนส่งไปหน้าร้าน สิ่งที่ต้องคำนึงในการขนส่งคือ เส้นทางในการขนส่ง ควรเลือกเส้นทางในการขนส่ง ว่าเส้นทางไหนมีระยะทางใกล้ไกล และควรเลือกเส้นทางที่เดินทางสะดวก ประหยัดเวลา และค่าใช้จ่ายไม่สูง ระยะเวลา ควรมีการจัดรอบส่งให้เหมาะสมกับการขาย หน้าร้านสามารถเปิดให้ส่งผลิตภัณฑ์ได้กี่โมง และต้องใช้เวลาในการเดินทางเท่าไหร่ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ไม่ค้างอยู่หน้าร้านมากเกินไป บรรจุภัณฑ์ควรพิจารณาถึงความแข็งแรง ไม่แตกง่าย เพราะในกรณีที่ขนส่งระยะไกลอาจมีการกระแทกจนแตกเสียหายได้ ย้ำกันอีกครั้งกับสิ่งที่ต้องคำนึงถึงก่อนจำหน่ายไข่เค็มเพื่อสุขภาพ หนึ่ง ทำคลังสินค้าอย่างเป็นระบบ สอง วางแผนเลือกตลาดจำหน่าย สาม ประเมินการขนส่งไปหน้าร้าน เมื่อผลิตภัณฑ์ได้มาตรฐานพร้อมจำหน่ายก็ถึงขั้นตอนที่จะช่วยสร้างยอดขายให้กับผลิตภัณฑ์ของเรา กระบวนการขาย การตลาดและประชาสัมพันธ์ ติดตามต่อได้ในกล่องความรู้สู่โอกาส Tasty World ตอนสร้างยอดขาย